อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เดฟกระดำทำเกษตรนะคะ กล้วยกับพี่เดฟก็ วันนี้จะมาทำอ่าเอาฟางเอาฟางคลุม กกพริกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันจะเข้าสู่หน้าแล้งนะคะ เพราะว่าเอ่อหน้าดินมันจะแห้งเร็วมากค่ะ กล้วยกับพี่เดฟก็เลยพอดีพ่อเขาเกี่ยวข้าวตรงตรงนี้หลังบ้าน หลังหลังหลังไร่พริกของเราเนี่ยนะคะ เสร็จก็จะมีฟางข้าวอยู่ กล้วยก็จะเอาฟางข้าวนะคะเพื่อนๆมาเอ่อมาคลุมมาคลุมกกพริกแบบนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะ เอ่อเก็บความชื้นของ ของน้ำไว้ให้กับต้นพริก เพราะว่า มันจะเข้าสู่หน้าแล้งหน้าดินมันจะแห้งเร็วมากค่ะสามวันรดน้ำทีมันก็โอ้โห ก็ใช้งบประมาณเยอะเหมือนกันเนาะ ก็กล้วยกับพี่เดฟก็จะมาทำการเอาฟางคลุมหน้าดินค่ะ เพื่อเก็บความชื้นของดินนะคะ มันจะทำให้ เอ่อ มีความชื้นอยู่ได้นานค่ะ ต้นพริกของเราก็จะไม่เหี่ยวเร็วนะคะ เพื่อนๆนี่เห็นไหมคะกำลังออกดอกค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ พริกของกล้วยก็กำลังจะออกดอกแล้วค่ะ แล้วก็ติดผลแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะคะ ติดแล้ว ติดแล้วค่ะกำลังติดลูก นี่นะคะ แล้วก็มอมกันแต่เช้าเลยค่ะ <laughs> เข้าไร่มาแต่เช้าก็ไม่มีอะไร มีความสุขค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นความเจริญเติบโตของเขาเนาะ ทุกวันทุกวันก็มาทุกวัน ก็ รู้สึกดี มีความสุข นี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ ตอนนี้พี่เดฟเขาก็จะหอบหอบ หอบฟางข้าวมาแล้ว เดี๋ยวกล้วยจะทำการ ขยายขยายแบบนู้นอันนู้นทำเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะขยายไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปรับชมกันค่ะว่ากล้วยจะทำยังไงเนาะนี่นะคะ จะทำแล้ว นี่ค่ะเราก็จะทำการเอา ฟางฟางข้าวนะคะ คลุมคลุมคลุมเลย ไหม
ว่าไงเนาะ
ส่งโจ๊กส่งโจ๊ก นี่ให้ชมก่อนนะคะที่ทำมาเสร็จแล้ว อันนี้ทำมาตั้งแต่เมื่อวานค่ะเพื่อนๆทำเสร็จแล้วค่ะนี่ นี่นะคะอันนี้กล้วยคลุมไปได้ฝั่งหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ กล้วยก็จะ อันนี้ก็จะใช้มือเดียวก่อนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็เอามาคลุม ไม่ยากค่ะเพื่อนๆเป็นการ คลุมวัชพืชด้วยค่ะเพื่อนๆนะ นี่ก็ จะ วิธีวิธีบ้านๆของเรานะคะวิธีการดูแลอันนี้นะคะต้นพริกของเรา นี่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆแค่แวะมาทักทายเอาบรรยากาศยามเช้ามาให้เพื่อนๆชมกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะเดฟกระดำทำเกษตรนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ อันนี้ นี่นะคะออกดอกแล้ว ไม่นานก็คงจะได้เก็บนะคะ บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆจ้าแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดฟกระดำทำเกษตรจ้า